นอกจากที่ประเทศไทยแล้วที่อาเจะประเทศอินโดนีเซียเป็นพื้นที่ที่ถูกกระทบมากที่สุดจากคลื่นยักษ์สึนามิเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆ ก็มีองค์กรต่างๆ พยายามที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างปัจจุบันทันด่วน ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอาคารโรงเรียนบ้านเรือนต่างๆ หรือว่าการเข้าไปพัฒนาทักษะในการดำเนินอาชีพนะคะ แต่ปรากฏว่าความช่วยเหลือที่ตอนแรกมองว่าเป็นความช่วยเหลือเฉพาะหน้า ก็ได้กลายเป็นประโยชน์กับผู้คนในชุมชนตลอด 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยานะคะ รายงานจากตำบลบาเจ จากตำบลเบซาอาเจค่ะ
โรงเรียน SD ลำงานในตำบลเบซาอาเจสร้างเสร็จปี 2006 หลังจากสึนามิผ่านไป 2 ปี โรงเรียนถูกสร้างในพื้นที่ใหม่ที่ไกลจากทะเลมากกว่าที่ตั้งเดิม นี่เป็นความเห็นร่วมกันขององค์กรที่เข้ามาช่วยเหลือ ภาครัฐ นักเรียน ครูอาจารย์ และคนในชุมชน
Yang menguntungkan paling-paling di sini karena Plan juga merasa bertanggung jawab dan punya keinginan bagaimana sekolah yang diinginkan
ครูใหญ่บอกว่า การที่เด็กได้
oleh siswa,
โรงเรียนในแบบที่พวกเขา
bagaimana sekolah yang diinginkan oleh masyarakat.
อยากได้ ทำให้พวกเขารักและรู้สึกเป็นเจ้าของ อยากมาโรงเรียน พยายามดูแลโรงเรียน และมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป
Which the children have prioritized in three ways. One is their parents have to have livelihood. Second is we have to have our house back. And the third that they prioritize
ผู้อำนวยการใหญ่องค์การ Plan International ประจำประเทศอินโดนีเซีย หน่วยงานที่ช่วยสร้างโรงเรียนแห่งนี้หลังเกิดสึนามิบอกว่า การฟังความต้องการของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่องค์กรให้ความสำคัญเป็นลำดับแรก จะไม่มอบความช่วยเหลือที่มากหรือน้อยกว่าความจำเป็น
SD Lamnga, seandainya terjadi gempa yang kuat,
ครูใหญ่พาทีมข่าวไปดูแผนผังแบบง่ายๆที่ครูในโรงเรียนคิดขึ้น
yang kemungkinannya ada menimbulkan, iya, karena masjid ini
นำมาใช้อธิบายวิธีการหลบ
adalah merupakan daya tahan yang tinggi.
ภัย หากเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิให้ กับนักเรียน
Juga kalau memang tenggelam masjid ini daya tangkapnya kan beda-beda,
ซึ่งส่วนใหญ่ โรงเรียนจะจำลองสถานการณ์ให้นักเรียนปฏิบัติ
tidak sama semua. Iya, beda umur dan beda-beda daya tangkap. Kalau kita memperhatikan daripada pengarahan daripada guru yang sudah pernah dilatih itu sudah cukup baik. Karena anak-anak ketika kemarin itu dilakukan
แต่ครูใหญ่บอกว่าเขาค่อนข้างกังวลเพราะการสอนเรื่องเหล่านี้
uji coba, anak-anak sudah dapat melakukannya.
ควรฝึกฝนสม่ำเสมอจนมั่นใจว่าเด็กๆทุกคนเข้าใจสื่อการสอนของครู ขณะที่ครูได้รับความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติเพียงช่วงปีแรกๆหลังเกิดสึนามิเท่านั้น ที่นี่คือหมู่บ้านมิรุลัมรูเดในเมืองเบซาอาเจ ก่อนสึนามิ ที่นี่ไม่ได้มีสภาพเป็นชุมชนหรือหมู่บ้าน แต่หลังจากสึนามิ ชาวบ้านที่นี่อพยพมาจากหมู่บ้านอูเลเล่ที่เสียหายจากคลื่นยักษ์ทั้งหมด ชาวบ้านและหน่วยงานภาคประชาสังคมที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หารือร่วมกันและเลือกพื้นที่นี้ เพราะอยู่ห่างไกลจากทะเลมากกว่าเดิม และใกล้ภูเขามากขึ้น พวกเขาเชื่อว่าที่นี่จะปลอดภัยกว่าพื้นที่เดิม เมื่อมีชุมชน ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้จึงเกิดตามมา ผู้ปกครองออกค่าใช้จ่ายเดือนละ 120 บาทต่อเด็ก1คน ทำให้ที่นี่มีงบประมาณเพียงพอ ดูแลเด็กๆมาได้อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ยูเลียนา บันกพลา ครูที่นี่เธอไม่ใช่ผู้ประสบภัย แต่หลังจากได้ทำงานอาสาสมัครกับองค์กรด้านสิทธิเด็กในช่วงหลังสึนามิทำให้เธอหันเหชีวิต ตัดสินใจย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกราก และทำงานที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้
We work together with a parent and we always talk with them what should we do the next, what we should do the next, and then how make this better from now.
ยูเลียนาบอกว่าเธอบอกกับผู้
Every
ปกครองของเด็กๆกว่า
three months we have
30 คนที่นี่
evaluation with the parent.
ว่าถ้าพวก เขาร่วมมือกันเสียสละออกค่าใช้จ่ายคนละไม่มาก
That's why.
จะสามารถสร้างศูนย์เด็กเล็กสำหรับลูกหลานของพวกเขาให้ได้รับความรู้และพัฒนาทักษะต่างๆ โดยไม่ต้องออกนอกพื้นที่ ยูเลียนายังพูดถึงมุมมองชีวิตที่เปลี่ยนไปของตัวเองหลังเกิดสึนามิว่า คนเราสามารถทำอะไรเพื่อคนอื่นได้ ถ้าทำด้วยใจจะมีความสุข ขณะเดียวกันอาเจะในสายตาของเธอได้กลายเป็นเมืองที่สดใส น่าอยู่ เปิดกว้างรับแขกผู้มาเยือนมากขึ้น หลังสึนามิผ่านพ้นไป วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงานจากอาเจะประเทศอินโดนีเซีย